สวัสดีครับทุกๆคน และในคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะพาทุกๆคนมาดูเนาะ พื้นที่ปลูกต้นประดู่นะครับทุกคนจะพาทุกๆคนมาดูการปลูกต้นประดู่ในสวนนะครับทุกคนซึ่งจะเป็นต้นประดู่เนาะปลูกไว้นะครับทุกคนเพื่อที่จะขายเมื่อต้นประดู่ต้นโตนะครับทุกคน อ่ะพาทุกคนมาดูเนาะซึ่งในพื้นที่สวนนะครับทุกคนจะปลูกต้นประดู่ไว้เนาะ ปลูกร่วมกับต้นไม้อื่นๆก็ได้นะครับทุกคนซึ่งต้นนี้เลยนะครับทุกคนจะเป็น ต้นประดู่เนาะที่ปลูกไว้นะครับทุกคนอายุต้นนี้นะครับทุกคน ห้าปีเต็มนะครับทุกคนต้นนี้เลยเนาะอายุห้าปีเต็มนะครับทุกคนจะเป็นต้นประดู่นะครับทุกคนซึ่งต้นสูงนะครับทุกคนอายุห้าปีแล้วนะครับทุกคนต้นสูงแล้วเนาะซึ่งได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับทุกคนให้ต้นประดู่สวยงามนะครับทุกคน อ่ะพาทุกคนมาดูเนาะต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับทุกคนอายุห้าปีนะครับทุกคน ซึ่งในช่วงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นช่วง ฤดูใบไม้หล่นนะครับทุกคนต้นประดู่เนาะอาจจะ ใบร่วงนะครับทุกคนซึ่งจะเป็นฤดูใบไม้หล่นนะครับทุกคนอ่ะพาทุกคนมาดูรอบๆพื้นที่ที่ปลูกนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นการ ปลูกนะครับทุกคน ปลูกต้นประดู่ร่วมกับต้นไม้อื่นๆในที่นี้นะครับทุกคนปลูกต้นประดู่ร่วมกับต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับทุกคนอาจจะปลูกต้นประดู่ นะครับทุกคน อ่ะต้นนี้นะครับทุกคนต้นประดู่เนาะอายุห้าปีนะครับทุกคน ต้นนี้จะโตเร็วนะครับทุกคน ต้นนี้ต้นใหญ่เนาะโตเร็วนะครับทุกคนต้นนี้ อายุแค่ห้าปีนะครับทุกคนต้นนี้ จะเป็นต้นประดู่จะตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับทุกคน เพื่อที่เรา ตัดแต่งกิ่งนะครับทุกคนให้ต้นประดู่เนาะ ได้ลำต้นที่ ซื่อตรงนะครับทุกคนอ่ะต้นนี้นะครับทุกคน ต้นใหญ่นะครับทุกคนต้นนี้ อายุห้าปีนะครับทุกคน อ่ะต้นประดู่เนาะ แล้วเรามาดูนะครับทุกคน ซึ่งในการปลูกในพื้นที่สวนนะครับทุกคนต้นประดู่เนาะมันจะใหญ่ไม่เท่ากันนะครับทุกคนบางต้นเนาะก็คือต้นนี้อายุห้าปีแต่ว่าต้น ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับทุกคนต้นนี้อายุห้าปี นะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นการปลูกในพื้นที่สวนนะครับทุกคนจะปลูกแบบ ในระยะห่างนะครับทุกคน จะปลูกลงพื้นที่สวน ปลูกร่วมกับต้นไม้อื่นๆและต้นนี้นะครับทุกคน อายุต้นนี้เนาะเจ็ดปีเต็มนะครับทุกคนต้นนี้ ต้นนี้อายุเจ็ดปีเต็มนะครับทุกคนอ่ะต้นสูงแล้วนะครับทุกคน ต้นประดู่เนาะ ซึ่งต้นนี้เจ็ดปีเต็มนะครับทุกคน อ่ะเรามาดูนะครับทุกคน ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับทุกคน ต้นประดู่เนาะ ซึ่งจะปลูกทิ้งไว้ในพื้นที่สวน รอบๆสวนนะครับทุกคน พาทุกคนมาดู รอบๆเลยนะครับทุกคน เราจะมาดูรอบๆต้นนี้ก็อายุห้าปีนะครับทุกคน อ่ะพาทุกคนมาดูเนาะ อายุห้าปีนะครับทุกคน จะทำการตัดแต่งกิ่งเนาะ ให้ต้นซื่อตรงนะครับทุกคน ระยะการตัดแต่งกิ่งนะครับทุกคนไม่เกินสิบเมตรนะครับทุกคน พอดีเลยนะครับทุกคนถ้าหากเราต้องการอยากจะตัดแต่งกิ่งต้นประดู่นะครับทุกคน ซึ่งจะได้ลำต้นนะครับทุกคน ที่ซื่อตรงเนาะ อ่ะต้นนี้อายุห้าปี ซึ่งจะสังเกตนะครับทุกคน จะมีปลวกนะครับทุกคนขึ้นตามลำต้น แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับทุกคน ต้นประดู่จะทนนะครับทุกคน ทนทานเนาะ ซึ่งเราปลูกทิ้งไว้ภายในสวนและในการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับทุกคนเพียงแค่ปลูกทิ้งไว้ ให้ต้นประดู่โตเองตามธรรมชาตินะครับทุกคน ต้นนี้ก็อายุห้าปีเหมือนกันเลย นะครับทุกคน ต้นประดู่ ในช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับทุกคน หน้าแล้งเนาะ จะเป็นระยะที่ต้นประดู่ จะเป็นช่วงที่ใบไม้หล่นนะครับทุกคน อ่ะพาทุกคนมาดูรอบๆเลย ซึ่งในการปลูกนะครับทุกคนในพื้นที่สวนเนาะเราสามารถปลูกได้นะครับทุกคน ซึ่งต้นประดู่จะโตเร็วนะครับทุกคนโดยที่เราไม่จำเป็นต้องดูแลรักษาอะไรมากนะครับทุกคน ก็คือต้นนี้เลยอายุห้าปี ต้นโตเร็ว นะครับทุกคนลำต้นใหญ่ แค่อายุห้าปีนะครับทุกคน ต้นก็โตเร็วแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่จะมารีวิวเนาะ แล้วเรา ไปดูรอบๆนะครับทุกคน อ่ะต้นนี้ก็อายุ ห้าปีนะครับทุกคนจะเป็นการปลูกพร้อมกันเนาะ อายุห้าปีเหมือนกันนะครับทุกคน อ่ะต้นประดู่ ต้นใหญ่นะครับทุกคน อ่ะพาทุกคนเดิน เดินดูรอบๆสวนพื้นที่ ที่มีต้นประดู่นะครับทุกคน อ่ะนี่ก็ต้นใหญ่นะครับทุกคนอายุห้าปี ต้นใหญ่แล้ว ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคน ต้นใหญ่อายุห้าปี ซึ่งปลูกร่วมกับต้นมะม่วงหิมพานต์ นะครับทุกคน ซึ่งปีนี้เนาะ เรา สามารถเก็บได้ทั้งมะม่วงหิมพานต์นะครับทุกคน อ่ะ ทำการปลูกร่วมกับ ไม้ประดู่ไม้เศรษฐกิจ นะครับทุกคน อ่ะ ต้นนี้ก็อายุห้าปี เหมือนกันนะครับทุกคน อ่ะต้นสูงนะครับทุกคน ได้ทำการตัดแต่งกิ่งแล้ว อ่ะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็ ดอกเยอะนะครับทุกคนปีนี้ดกมาก ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้ ที่จะพาทุกคนมาดูเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า